เกิดเหตุระทึกที่บันไดหนีไฟของคอนโดหรูที่กำลังก่อสร้างอยู่แถวแถวนนทบุรีนะครับตกลงมาและทำให้บ้านเรือนรอบข้างหลังคาเสียหายไปถึงสามหลังคา นี่เป็นคลิปที่บันไดหนีไฟของคอนโดแห่งหนึ่งริมถนนรัตนาธิเบศร์ครับร่วงหล่นลงมาครับอันนี้อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับคนที่อยู่บนรถเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ไปตกใส่บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ติดกับคอนโดจนกระทั่งได้รับความเสียหายไปสามหลังหนึ่งในนั้นคือในบีครับในบีเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกเศษวัสดุก่อสร้างถล่มลงใส่หลังคาก็เล่าว่าเมื่อวานนี้ตอน สิบโมงเช้ากำลังปิดประตูรั้วบ้านอยู่เลยครับจู่ๆได้ยินเสียงดังโครมขึ้นมาทีแรกคุณบีบอกว่านึกว่ารถชนกันแต่พอหันไปดูปรากฏโอ้โหหลังคาบ้านตัวเองเนี่ยแหละครับฝุ่นฟุ้งเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังมีเหล็กบางส่วนหล่นใส่หลังคาบ้านจนกระทั่งแตกเสียหายข้าวของในบ้านก็เสียหายเต็มไปหมดนะครับแต่โชคดีเหลือเกินคุณบีบอกว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุผู้รับเหมาของคอนโดนี้เข้ามารับผิดชอบนะครับมาทำความสะอาดมาเคลียร์ของที่เสียหายแล้วก็มาซ่อมหลังคาให้ด้วยนายบีก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ติดใจเอาความครับ